ครับผมสวัสดีครับอันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของเรื่องเดินทางเสี่ยงภัยกันอีกจุดหนึ่งนะครับ ในตรงนี้จะขออนุญาต ดูที่ต้นทางกันก่อนนะครับภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นปลายทางเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูต้นทางนะฮะต้นทางเราดูต้นทางอันนี้เป็นคลองรับพิพัฒน์นะครับคลองรับพิพัฒน์อันนี้จะมุ่งหน้าไปท่าเรือเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าท่าเรือตรงไปท่าหลวงท่าลานได้นะฮะ อันนี้ก็จะไปทางไปสระบุรีไปหลงไปไหว้สมเด็จหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ได้ไปวัดตะโกได้ไปทางนี้นะฮะครับ ทีนี้ที่จุดที่มันมีปัญหาอยู่ก็คือจะเป็นจุดนี้นะฮะที่บอกว่า ไหลทางเนี่ยคือเขาทรุดตัวลงไปในคลองเนาะ เนี่ยครับ ทางหลวงก็คือหมายเลขนี้เนาะ2008ถนนนี้น่าจะเป็น ชื่อน่าจะเป็น คันคลองนครหลวงนะฮะ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับ ต้นทางจากนี้ทีนี้ก็จะแนะนำเส้นทางไปเรื่อยๆเลยแล้วกันไปจนถึง ปลายทางเลยครับผมแล้วก็ ช่วงตรงจุดที่มันมีปัญหาเนี่ยคือมันมีปัญหายังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยจากนี้เนี่ยมันจะไปไหนนะครับ นี่วิ่งมาเรื่อยๆก็จะมาเจอทางแยกนะฮะเลี้ยวขวานี่คือจะเข้าไป ตัวท่าเรือนะครับตัวท่าเรือนะฮะวิ่งเลาะคลองไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะไปเจอจุดที่มันมีปัญหานะครับเนี่ยฮะอันนี้คือภาพนี้คือเขามาบันทึกไว้เนี่ยคือเป็นมีนา 2019 นะฮะซึ่งถนนเนี่ยคือเขาเรียบร้อยแล้วนะทาง กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเนี่ยคือเขาทำเรียบร้อยเลยเป็นคอนกรีตอย่างแข็งแรงเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นมาไม่มั่นใจว่าในส่วนของเรื่องคันคลองเนี่ยเวลาน้ำขึ้นน้ำลงแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ ดินที่เขา อยู่ไหลเนี่ยอาจจะทำให้มันทรุดตัวลงไปนะครับ ภาพที่เป็นอยู่ปัจจุบันมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะฮะเนี่ยนะฮะเนี่ยจุดที่บอกว่ามันทรุดตัวมันทรุดตัวยังไง ทางกรมทางหลวงเนี่ยคือเขาทราบปัญหาแล้วล่ะครับคือเขาได้มีการนำเอาแนว barrier นะฮะเอามาวางไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ยังไงเพื่อนๆผ่านมาเส้นทางนี้ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนนะครับก็ช่วยชะลอความเร็วกันไว้ก่อนนะฮะเพราะว่า มันอาจจะ มีรถที่มีการเปลี่ยนช่องทางกันสมมติเฉยๆนะครับว่ามีจักรยานยนต์ขี่มาเลนริมนี้เลยเลนไหลทางเลยนะครับ แล้วก็เข้าโค้งมา เห็นอีกภาพหนึ่งหน้านะฮะภาพนี้ในกรณีที่จักรยานยนต์ขี่เลนนี้มานะครับและมองไม่ได้เห็นรถหลังนะครับว่ามีรถหลังตามมาแล้วเปลี่ยนเลนออกมานะครับเปลี่ยนเลนออกมาช่องทางนี้นะครับซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ก่อนหน้านั้นรู้สึกจะมีป้ายวางตรงนี้อยู่แล้วนะมีป้ายเตือนวางอยู่แล้วแต่ป้ายเนี่ยมันน่าจะโดนลมแรงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็อาจจะพัดไปแต่ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมที่เขาดำเนินการนำเอาแนว barrier นะครับเอามาวางไว้ให้แล้วเพื่อเป็นการ ป้องกันนะครับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับยังไงเพื่อนๆที่ทราบข้อมูลตรงนี้แล้วช่วยแชร์หรือช่วยบอกต่อเพื่อนๆไปด้วยนะฮะเพราะว่าบางทีกลางคืนเนี่ยอาจจะมืดนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับก็เป็นจุดที่ค่อนข้างอันตรายมากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่บอกว่าทางที่มันผ่านไปเนี่ยมันจะไปถึงไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน <coughs> อันนี้คือภาพในอดีตนะฮะในอดีตเมื่อมีนา 2019 ครับแต่ปัจจุบันเนี้ยคือมันเป็นแบบนี้อยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแบบนี้อยู่นะครับปัจจุบันเป็นแบบนี้อยู่นะฮะก็ เนี่ยฮะอดีตเป็นแบบนี้ปัจจุบันเป็นภาพเมื่อสักครู่นะครับอย่างนี้ผ่านมาก็ระวังกันไว้ก่อนนะระวังกันไว้ก่อนทีนี้เราไปดูกันว่าทางที่มันจะไปเนี่ยมันไปไหนได้บ้างนะครับไปไหนได้บ้างเผื่อในกรณีที่มันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทางก็จะได้รู้นะฮะเส้นทางที่วิ่งมานะครับเมื่อสักครู่นะฮะมันจะวิ่งผ่านมาเนี่ยคือจะมาถึงแยกนี้ได้เลยนะครับแยกนี้ ถ้าข้อมูลก็คือจะเป็นที่เรียกกันก็จะเป็นแยกชายรางนะครับ ซึ่งถนนปัจจุบันนี้ตรงนี้เป็นคอนกรีตหมดแล้วนะฮะเป็นคอนกรีตหมดแล้วแล้วก็ตรงกลางถนนเนี่ยมีเกาะกลางถนนแล้วก็มีแนวกั้นไม่สามารถที่จะวิ่งตรงไปได้นะครับต้องไปกลับรถทาง เลี้ยวซ้ายเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปภาชีแล้วก็ไปกลับรถเพื่อที่จะไปทำรถตู้เนี่ยฮะไปทางนี้ได้นะครับ และทีนี้ก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทางเนี้ยเวลามันไปเนี่ยแล้วมันจะไปไหนต่อได้นะฮะก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ นะฮะ ก็วิ่งมาเรื่อยๆเลยนะครับนะวิ่งจากแยกเมื่อสักครู่นะฮะเนี่ยครับก็จะมาออกตรงนี้นะครับจะมาโผล่ที่นี่เลยนะครับอันนี้ที่เห็นตัดผ่านเนี่ยเป็นถนนหมายเลข3056นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ3056ซึ่งแยกนี้ก็ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรนะครับใน ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนเนื่องจากว่าอาจจะมีรถที่ข้ามทางบริเวณนี้ขวักไขว่พอสมควรอาจจะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นยังไงผ่านมาจุดนี้อีกจุดหนึ่งก็ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังมากพอสมควรนะครับผมนะครับและทีนี้ พอผ่านจุดนี้ไปแล้วเนี่ยจะไปไหนต่อนะฮะ ก็ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยจะเจอทางเข้าโรจนะประตูเฮดนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายถ้าสะพานขาวๆเนี่ยก็คือจะไปนู่นเลยจะไปออกหนองแคนู่นได้นะครับ จะไป ถึงตรงวิหารสมเด็จหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับไปเส้นตรงสะพานเขาเนี่ยไปสะพานเนี่ยครับไปได้นะครับ แล้วจากนี้ไปไหนต่อได้นะฮะก็นี่วิ่งมาเรื่อยๆเนี่ยจะมีทางที่เขากำลังทำทางข้ามอยู่นะฮะอาจจะเป็น ทางเป็นมอเตอร์เวย์อันนี้ปัจจุบันนี้ผมไม่มั่นใจสภาพนะว่าเป็นยังไงบ้างแต่อันนี้คือถูกบันทึกไว้เมษา 2019 ปัจจุบันน่าจะดำเนินการไปค่อนข้างจะไปได้ไกลมากมากกว่านี้แล้วละครับหรือก็อาจจะ สามารถใช้งานได้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะปัจจุบันนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ผ่านจุดนี้ไปก็คือ หากเราอยู่บนถนนที่ เป็นสะพานข้ามนะครับเนี่ยถนนธัญญาเนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ยครับเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ยคือจะไปโรจนะได้นะฮะเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปตลาดวังน้อยเนี่ยครับ คลองที่เราวิ่งมาเนี่ยจะวิ่งมาที่นี่ได้นะเนี่ยมาที่นี่ได้นะครับเนี่ยเบี่ยงซ้ายก็จะออกไปธัญญะได้นะครับถ้าวิ่งตรงมาจะไปไหนอีกนะครับ วิ่งตรงมาจะมาโผล่ที่นี่ได้เลยนี่จะมาโผล่ที่นี่ได้เลยอันนี้เป็นถนนโรจนะนะฮะนี่ถนนโรจนะจะสามารถออกมาที่ตลาดวังน้อยได้เลยนะครับนี่ออกมาตลาดวังน้อยได้เลย นี่ออกมาตลาดวังน้อยนะครับถนนพหลโยธินอยู่หน้านะครับเนี่ยถนนพหลโยธินเนี่ยจะเป็นถนนตัดผ่านอยู่ซ้ายก็จะไปสระบุรีขวาก็จะเข้ากรุงเทพเนาะทีนี้ เส้นทางนี้ไปไหนต่อ เส้นทางนี้ก็จะสามารถไปทางโรงพยาบาลวังน้อยได้นะฮะไปโรงพยาบาลวังน้อยได้ทีนี้ สุดทางของเขาเลยเนี่ย มาโผล่ตรงนี้เลยนี่ถนนเขาจะเขียนไว้เลยว่าถนนคันคลองนครหลวงนะครับมาโผล่ตรงนี้เลย ตรงนี้คือตรงไหน ตรงนี้คือถนนสายเอเชียหมายเลข32นี่ อันนี้ก็จะ เข้ากรุงเทพเนาะเนี่ยจะเบี่ยงขึ้นต่างระดับไปได้ นะครับอันนี้จากกรุงเทพนะมุ่งหน้าไป ขึ้นนครสวรรค์มาจากอยุธยาก็คือจะมาจากนี่นะเนี่ยมาจากอยุธยานะครับเนี่ย สุดทางแล้ว แต่จริงๆแล้วตรงนี้คือเขามีท่อเป็นทางลอดอยู่นะแต่ว่าคือผมก็ไม่เห็นว่า หลังจากนี้ต่อไปแล้วเนี่ยคือมันมีคันคลองต่อไปก็เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับ ก็สามารถที่ใช้เส้นทางนี้ได้มันสามารถจะเชื่อมต่อกันได้นะครับก็จากนู่นเลยนะฮะจากคันคลองรพีพัฒน์เลยนะครับมันจะสามารถมาโผล่ที่นี่ได้นะครับมาโผล่ที่ถนนสายเอเชียเส้นนี้ได้เลยนะครับ ก็หากมีความจำเป็นต้องใช้ทางก็ หลีกเลี่ยงมาใช้เส้นทางนี้กันได้เพื่อที่ว่าอาจจะเป็นการหลีกเลี่ยงการจราจรที่มันติดขัดหรือเป็นเคสฉุกเฉินอะไรก็ตามแต่นะสามารถที่จะมาใช้เส้นทางนี้ได้แต่ ไฮไลท์ของวันนี้มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ที่บอกว่ามันชำรุดอยู่นะฮะอันนี้คาดว่าไวๆนี้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมน่าจะมีการซ่อมแซมบริเวณนี้ให้ดำเนินการให้เหมือนเดิมเป็นสภาพปกติเนื่องจากว่า ท่านทราบแล้วล่ะครับว่าจุดนี้คือมันมีปัญหาอยู่นะครับก็หลังจากนี้ไม่นานก็น่าจะมีการตรวจซ่อมให้แล้วเสร็จแต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ผ่านมาทางนี้ก็ ช่วยเพิ่มความระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากมันเป็นทางโค้งด้วยนะ ทางโค้งด้วยนะครับนะแล้วก็ถ้า ทางที่มัน สามารถจะข้ามไปสะพานที่จะไปออกวัดโพเอนไปนครหลวงไปท่าเรือไปทางนู้นก็ไปได้อีกนะเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ย จะมีทางข้ามนะครับเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายบริเวณนี้นะครับแล้วก็จะข้ามสะพานนะครับแล้วก็จะไปออกท่าเรือนะไปทางนู้นได้นะครับ สามารถไปบ้านหมอได้นะฮะเนี่ยข้ามสะพาน วัดโพเอนแล้วเนี่ยสามารถไปออกบ้านหมอได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นทางลัดอีกทางหนึ่งโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ